สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว Facebook และชาว YouTube ทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับร้านว.เกษตรแทรกเตอร์นะคะ มีสินค้าเข้าใหม่ สำหรับคูโบต้า L4018 นะคะ เครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบนะคะ 40 แรงม้านะ สวยๆเลย คูโบต้า L4018 นะคะ ยางหน้ายางใหม่นะ เครื่องยนต์เดิมๆ สวยๆคูโบต้า L4018 นะคะ ยางหลังนะคะ ยางหลังก็ยางใหม่นะ เดิมนะคะ ล้อสีเดิมนะคะ รถคันนี้จดทะเบียนเมื่อปี 62 นะคะ มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดเดินดินหน้านะคะ มีการ์ดหน้าให้พร้อมเลย คูโบต้า L4018 คันนี้นะคะ ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นนะคะ 40 แรงม้า เครื่องยนต์ Direct Injection นะคะ สำหรับ 40 คันนี้นะคะ บริเวณที่นั่งคนขับนะคะ เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยแล้ว รุ่นนี้สามารถปรับฐานล้อหลังได้เลยนะคะ ด้านหลังก็จะพ่วงเป็นผานพรวนนะคะ ผาน 6x22 นะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ PTO สมบูรณ์นะคะ ไฮดรอลิกใช้งานได้เป็นปกตินะคะ เดิมๆเลย ท่านใดที่สนใจหาอยู่นะคะ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 300 กว่าชั่วโมงเท่านั้นนะคะ สวยๆเลย รถเดิมมากๆนะคะ กาดหน้าหล่อๆเลย รถคันนี้จดทะเบียนเมื่อปี 62 นะคะ ได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะ ราคาอยู่ที่ 435,000 บาท 435,000 บาท เดี๋ยวเรามาชมคลิปกันนะคะ